ค่ะ ตอนนี้เรากลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการกันแล้วนะคะ ก่อนที่คุณผู้ชมทางบ้านจะไปรับการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาต่างๆกันต่อ อาจารย์มีฝากโปรแกรมทัวร์ล่องเรือเรียนตัวเลขเอาไว้ให้กับคุณผู้ชมทางบ้านติดตามกันสักเล็กน้อยนะคะ สามารถชมรายละเอียดเกี่ยวกับโปรแกรมทัวร์ล่องเรือเรียนตัวเลข ซึ่งศาสตร์ การเรียนตัวเลขนั้นไม่จำเป็นว่าเราเรียนแล้วจะเอามาใช้กับการพยากรณ์เท่านั้น เราสามารถที่จะใช้ศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันได้ หากใครที่ประกอบอาชีพอะไรอยู่ อยากจะรู้จุดในเรื่องของปัญหาหน้าที่การงานจะปรับด้วยอย่างไร ดวงดาวสามารถบอกคุณผู้ชมทางบ้านได้ และโปรแกรมทัวร์นี้ตอบคุณผู้ชมทางบ้านได้เช่นเดียวกันค่ะ สามารถที่จะชมรายละเอียดหรือเนื้อหาต่างๆเกี่ยวกับโปรแกรมทัวร์ได้ที่แฟนเพจ Facebook ตัวเลขและตัวเรานะคะ คลิกง่ายๆค่ะ กด Google ก็ได้นะคะ สอบถามหรือพิมพ์เข้าไปเลยค่ะว่าตัวเลขและตัวเราก็พบอาจารย์ในเรื่องของโปรแกรมทัวร์นี้แน่นอนค่ะ ตอนนี้นะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาพูดคุยทำนายทายทักดวงชะตาให้กับคุณผู้ชมทางบ้านท่านต่อไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรเอ่ย
สวัสดีค่ะ ชื่อทิติรัตน์ค่ะ
คุณทิติรัตน์นะคะ ถอฐานนะ
ค่ะ
ค่ะ เกิดวันอะไรคะ
เกิดวันที่เจ็ดตุลาสองห้าสองเจ็ดค่ะ
เจ็ดตุลาคมสองห้าสองเจ็ดเป็นวันอะไรจ๊ะ
สองเจ็ด วันอาทิตย์ค่ะ
วันอาทิตย์กี่โมง
อ่าสิบห้าจุดสี่เก้าค่ะ
สิบห้าจุดเท่าไหร่นะจ๊ะ
เอ้ยสิบสิบเจ็ดค่ะสิบเจ็ดจุดสี่เก้า
อ่า อ่า สิบเจ็ดจุดสี่เก้า สิบเจ็ดจุดสี่เก้า เอาละค่ะ เกิดวันอาทิตย์นะ คำถามแรกเลยค่ะ
เรื่องการงานค่ะ
สองห้าสองเจ็ด ปีนี้เท่ากับ สามสิบย่างสามสิบเอ็ด นะคะ
ค่ะ
ค่ะ การงานจะถามอาจารย์ว่ายังไงคะ
อืม จะมีการเปลี่ยนแปลงหรืออะไรบ้างไหมคะ
เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงานจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ จากที่เห็นเพิ่งจะผ่านวันเกิดมาเล็กน้อย ดังนั้นอ่านเห็นว่า ปัญหาในธุรกิจหน้าที่การงานที่เราทำมาตลอดระยะเวลานะ มันมีปัญหาอยู่นะคะ ดังนั้นถ้าจะเปลี่ยนแปลงธุรกิจหน้าที่การงานจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น
ค่ะ
ตั้งแต่เมษายนปีหน้าเป็นต้นไป
ค่ะ
อาจารย์ขออนุญาตถามกลับนิดนึงค่ะ งานเก่าเป็นเป็นงานที่เราเริ่มทำตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ค่ะ อ่า ประมาณสามปีมาแล้วค่ะ
สามปีนะ ตอนนั้นอายุเท่าไหร่จ๊ะ
อืม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดค่ะ
ยี่สิบหกย่างยี่สิบเจ็ดหรือยี่สิบเจ็ดเต็มแล้วเอ่ย
อืม ไม่ ไม่ชัวร์ น่าจะยี่สิบหกยังยี่สิบเจ็ดมากกว่า
ยี่สิบหกย่างยี่สิบเจ็ดคือตอนนั้นยังไม่ถึงวันเกิดของเรานะ ลักษณะนั้นไหมคะยี่สิบหกย่างยี่สิบเจ็ดนะคะ
ค่ะ
นั่นหมายความว่างานที่เราทำอยู่ในช่วง
ค่ะ
สองสาม ปีนี้ มันไม่ค่อยเป็นงานที่เรามีความสุขกับมันมากนัก ตลอดระยะเวลาที่เราทำมา
ค่ะ
สองสาม ปีถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ทำไปมันไม่ได้นั่งยิ้มหรือรู้สึกสนุกสนานกับงานอยู่ตลอดเวลา นะคะ
ค่ะ
ดังนั้นปีนี้ มันยังไม่มีเกณฑ์เปลี่ยนงานในทิศทางที่ดีขึ้นรวมถึงปัญหาต่างๆในงานยังมีเข้ามาให้เราต้องแก้ไขอยู่แต่ทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นตั้งแต่ที่เมื่อสักครู่อาจารย์บอกค่ะเมษายนปีหน้าเป็นต้นไปเรามีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นถึงเวลานั้นถึงแม้ว่าจะอยู่ที่เก่าเราก็ดีขึ้นแต่หากยกย้ายไปอยู่ที่ใหม่ก็มีการเปิดหน้าฟ้าใหม่ได้งานที่ถูกใจรู้สึกคลิกกับมันหรือรู้สึกว่างานนี้ฉันอิ่มเอิบกับมันจังเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็รอนิดนึงค่ะประมาณเมษายนปีหน้าค่ะคำถามสุดท้ายของวันนี้เลยค่ะ
ค่ะ แล้วสุขภาพอะค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ อ่าน่าหนักใจนะเท่าที่จารย์เห็น เหมือนกันค่ะผู้หญิงเดี๋ยวนี้ค่อนข้างมีปัญหาในเรื่องของช่องท้องและท้องน้อย
ค่ะ
ปวดท้องบ่อย โดยเฉพาะช่วงท้องท้องน้อยอะค่ะมีรอบเดือนก็ไม่ค่อยปกติมาเร็วมาช้าไม่ค่อยตรงวันสังเกตไหมคะ
ค่ะ
รวมถึงปวดปวดมวลมวลท้องบิดบิดหน่อย
ค่ะ
เหมือนมีกล้ามเนื้อตรงหน้าท้องเวลาที่เรากำลังมีรอบเดือนนะคะ รวมถึงตัวอาจจะบวมๆนิดนึงลักษณะนั้นเป็นไหมคะ
อืมอธิบายไม่ถูกเหมือนกันค่ะว่าเป็นหรือเปล่า
เอ่อแต่ปวดอะอย่างใดอย่างหนึ่งที่อาจารย์พูดไปมีบ้างไหมปวดท้องท้องบิดบิด
มีค่ะมี
ส่วน
ค่ะมีค่ะ
อาการตัวบวมเนี่ยตอนนี้เราอาจจะยังไม่เห็นหรืออาจจะเห็นแล้วแต่เรายังไม่สังเกตก็ได้นะคะแต่ที่พูดไปอย่างใดอย่างหนึ่งมันจะเป็นตัวฟ้องให้เราเห็นว่าดาวอังคารของเราเสียจึงทำให้
ค่ะ
ดวงชะตาของเราหรือเจ้าชะตามีปัญหาเกี่ยวเรื่องของช่องท้องปวดท้องบ่อยเช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชมทางบ้านท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวเรื่องของช่องท้องเหมือนเจ้าชะตาท่านนี้แล้วก็เมื่อดวงต้นรายการนะคะสามารถที่จะงด ของหมักดองหน่อไม้ทุกชนิด ในเรื่องของอาหารการกินตรงนี้ถ้าเราชอบแต่เรางดมันได้ก็จะดีต่อสุขภาพรวมถึงหมั่นปล่อยสัตว์ค่ะปล่อยสัตว์ทุกๆวันเกิด
ค่ะ
ประมาณสัก เดือนหนึ่งหนหนึ่งหรือสัก สามสี่ เดือนสักหนก็ได้นะคะตรงนี้ก็ช่วยให้ผ่อนหนักเป็นเบาได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะต้องขอขอบคุณคุณทิติรัตน์นะคะที่ได้โทรเข้ามาร่วมรายการสดกับทางรายการ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ เอาละค่ะผ่านไปแล้วนะคะสำหรับดวงชะตาของคุณผู้ชมทางบ้านหลายๆท่านที่โทรเข้ามาร่วมรายการสดกับทางรายการชะตาพยะขอโทษค่ะชี้ชะตาผ่าดวงในวันนี้นะคะ ดังนั้นคุณผู้ชมทางบ้านท่านใดที่จะโทรเข้ามาร่วมรายการสดกับทางรายการสามารถจดหมายเลขที่ปรากฏบนหน้าจอไว้ได้เลยนะคะแล้วโทรเข้ามาร่วมรายการสดกับทางรายการได้ค่ะตอนนี้เรามาพูดคุยกับสายคุณผู้ชมทางบ้านท่านต่อไปเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อยอดเดชวรรณกูลครับ
ชื่ออะไรนะคะ
ยอดเดช วรรณกูล
ยอดเดชคุณยอดเดชนะคะเกิดวันอะไรจ๊ะ
วันอาทิตย์ครับ
วันอาทิตย์วันที่
สองเก้าครับ
วันที่ยี่สิบเก้าเดือน
เอ้า เอา
เดือนอะไรจ๊ะ
ฮัลโหลครับ
จ้ะเดือนอะไรคะ
กุมภาครับ
เกิดเดือนกุมภาพันธ์พศ
สองเก้าครับ
สองห้าสองเก้าเท่ากับว่าคุณยอดเดชเกิดวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้าเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะคะ ใช่ไหมเอ่ย
ครับ
เวลาเกิดกี่โมงจ๊ะ
ก็ประมาณเที่ยงคืนกว่าๆครับ
เที่ยงคืนกว่าๆอ่าอาจารย์เขียนเป็นเที่ยงคืนครึ่งนะเช้าขึ้นมาเป็นวันอาทิตย์ใช่ไหมคะ
ครับ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเอาละสองห้าห้าเจ็ดลบด้วยสองห้าสองเก้า เจ็ดแปดเก้าปีนี้สามสิบสอง ย่างสามสิบสามนะคะ ใช่วันเกิดเรานะ
เกิดวันที่แปดกุมภาครับ วันที่แปดกุมภา
วันที่ ค่ะแต่ตอนนี้อายุสามสิบสองย่างสามสิบสามถูกไหมคะ
ครับ ครับ
สามสองย่างสามสามคำถามแรกเลยค่ะ
อ่าผมจะมีดวงย้ายย้ายที่ทำงานไหมครับย้ายงานไหมครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการโยกย้ายหน้าที่การงาน ถ้าเราไม่อดทนมีเกณฑ์โยกย้ายหน้าที่การงานสูงมากเนื่องจากว่าตอนนี้ระบบความคิดหรือการทำงานของเรา
ครับ
เขาเรียกว่าเหมือนขาดการประสานงานที่ดีอะค่ะทำให้ตัวเราทำงานไปด้วยความอึดอัดหรืออยากเปลี่ยนงานแต่อาจารย์แนะนำว่าช่วงนี้ถ้าเราอยากเปลี่ยนงานยังไม่ควรเปลี่ยนนะคะถ้าเปลี่ยนไปแล้วงานใหม่ที่เราจะได้มันกลับไม่ดีขึ้นกว่าเดิมจะทำให้เราทุกข์ใจเปล่าๆค่ะคำถามสุดท้ายเลยค่ะ
อ่าเรื่องความรักนะครับ
เกี่ยวเรื่องความรักจะถามว่าไงจ๊ะ
อ่าเดือนนี้หรือปีนี้จะได้แฟนหรือเปล่าครับ
เดือนนี้ปีนี้จะได้แฟนหรือเปล่า
ครับ
ลักษณะนี้ใช่ไหมคะถ้าเป็นในเรื่องของความรักอาจารย์เห็นว่า พื้นดวงของเราตกอยู่ในตำแหน่งกาลีจร ดังนั้นความรักครั้งเก่ายังสร้างแผลให้เราหรือเรายังไม่ลืมคนเก่าเลยค่ะดังนั้นการที่ได้ใครสักคนหนึ่งมาทดแทนในช่วงนี้ก็ยังไม่ดีไปกว่าเดิมแล้วโดยพฤติกรรมของเราเองเป็นผู้ชายที่รักศักดิ์ศรีถ้าจะมีทั้งทีต้องมีให้ดีกว่าเดิมจริงไหม โดยโดยปกติเราคิดแบบนี้ใช่ไหม
ครับ ครับ
ดังนั้นถ้าปีนี้เราได้ไม่ดีไปกว่าเดิมอาจารย์มองเลยว่าเราก็ไม่มีความสุขอยู่ดีและเท่าที่เห็นในช่วงปีนี้นะคะ คนที่จะเข้ามาส่วนใหญ่ไม่ค่อยโสดค่ะทำให้ความรักของเราไม่ค่อยราบรื่นความรักปีนี้พักไว้ก่อนจะดีที่สุดนะคะให้พ้นสักกลางกลางปีกลางกลางปีหน้าไปก่อนความรักจะค่อนข้างหนักแน่นขึ้นค่ะ
อ๋อ
ค่ะโชคดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะโชคดีค่ะ
ครับ
เอาละค่ะผ่านไปแล้วนะคะสำหรับดวงของคุณยอดเดชตอนนี้เรามาพูดคุยกับคุณผู้ชมทางบ้านท่านต่อไปเลยค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จากที่ไหนเอ่ยจากจังหวัดอะไรคะ ปิดเสียงทีวีที่บ้านก่อนนะคะแล้วฟังเสียงอาจารย์จากทางโทรศัพท์เท่านั้นนะคะ คุณผู้ชมทางบ้านท่านใดที่โทรเข้ามาติดในรายการชี้ชะตาผ่าดวงแล้วปิดเสียงทีวีที่บ้านนะคะแล้วฟังเสียงอาจารย์จากทางโทรศัพท์เท่านั้นพร้อมทั้งแจ้งวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดที่ชัดเจนค่ะหากว่าไม่ทราบนะคะก็ให้แจ้งอาจารย์ทันทีว่าวันเดือนปีเกิดไม่ชัดเจนเลยอาจารย์ดูดวงได้ไหมคะบอกได้เลยค่ะว่าวันนี้อาจารย์จอยศาสตร์แห่งดวงดาวกับรายการชี้ชะตาผ่าดวง แม้ว่าวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดไม่ชัดเจนสามารถที่จะตอบคำถามให้กับคุณผู้ชมทางบ้านได้นะคะเอาละค่ะระหว่างนี้นะคะเรา พักการ ตรวจดวงด้วยยามทักษะหรือยามการชะตาไปทายทักหมายเลขโทรศัพท์ให้กับคุณผู้ชมทางบ้านที่ส่งเข้ามาทาง เอส เอ็ม เอส กันสักเล็กน้อยก่อนนะคะ เอส เอ็ม เอส สายแรกนะคะอาจารย์ไม่บอกสามตัวข้างหน้าละกันอาจารย์บอกเจ็ดตัวหลังนะคะเพื่อที่จะทำนายทายทักให้กับเจ้าชะตา เอาละค่ะสำหรับท่านแรกนะคะศูนย์ ห้าแปดนะคะ หนึ่งเก้าสี่สี่ไม่ได้บอกอาจารย์มาว่าเป็นเพศชายหรือเพศหญิงดังนั้นอาจารย์ขอพยากรณ์ให้ก่อนเลยว่าลักษณะของเจ้าชะตานะคะเป็นคนที่มีภูมิความรู้และไม่ค่อยเชื่ออะไรใครง่ายๆเนื่องจากว่ามีอิทธิพลของดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวความคิดค่ะมีความคิดของตัวเองค่อนข้าง ดีแล้วแก้ปัญหาให้คนอื่นได้เก่งยกเว้นปัญหาของตัวเองนะคะรวมถึงการทำอะไรก็ตามมักจะเป็นคนยอมหักไม่ยอมงอมักจะพูดตรงๆไม่ยอมคนในเรื่องของการทำงานมักจะทำงานในเรื่องของการใช้การสื่อสารการทำงานถือว่ามีชื่อเสียงที่ดีและเป็นที่ยอมรับของเพื่อนร่วมงานหรือคนที่ติดต่อประสานงานด้วยนะคะดังนั้นสายงานต่างๆถือว่าค่อนข้างเด่นและทำงานได้ดีแต่มักจะต้องทำงานคนเดียวค่ะเนื่องจากว่าเป็นคนเก่งสมองดีแต่คนอื่นทำงานไม่ทันก็เลยต้องเหนื่อยเองนะคะสำหรับเบอร์โทรศัพท์แบบนี้ค่ะ เอาละค่ะสำหรับเบอร์โทรศัพท์แรกผ่านไปแล้วนะคะตอนนี้คุณผู้ชมทางบ้านท่านใดนะคะที่ยังอยู่ในรายการชี้ชะตาผ่าดวงโทรเข้ามาร่วมรายการสดทำนายทายทักกันสดๆได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง แปด สาม หนึ่ง แปด สาม อีกหนึ่งหมายเลขค่ะ สาม หนึ่ง แปด สาม หนึ่ง แปด สี่ สองหมายเลขนี้สามารถจดเอาไว้ได้เลยนะคะแล้วเราสามารถที่จะพบกับรายการชี้ชะตาผ่าดวงได้ทุกๆวันพฤหัสบดีค่ะตอนนี้เรามาพูดคุยกับคุณผู้ชมทางบ้านท่านต่อไปได้ยังคะเอ่อรู้สึกว่าสายยังมีปัญหาอยู่นะคะไม่เป็นไรตอนนี้เรามาพูดคุยทำนายทายทักให้กับสาย เอส เอ็ม เอส ท่านต่อไปค่ะเกี่ยวกับเรื่องหมายเลขโทรศัพท์นะคะหมายเลขโทรศัพท์ต่อไป เบอร์ข้างหน้าอาจารย์ไม่ขึ้นนะสอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก สาม สามนะคะไม่ได้บอกเพศมาเช่นเดียวกันว่าเป็นเพศชายหรือเพศหญิงแต่หมายเลขแบบนี้ อาจารย์บอกได้เลยว่าคนคนนี้ถ้าเป็นผู้ชายถือว่าโชคดีมักจะมีผู้หญิงอุปถัมภ์ค้ำชูเนื่องจากว่าได้อิทธิพลของพฤหัสปั้นจันทร์เลขสองห้าถือว่าเป็นเลขที่ ตามหลักโหราศาสตร์ละกันสองห้าถือว่าเป็นพฤหัสปั้นจันทร์ได้ผัวเมียไม่เสียขันหมากมั่นเวลาผู้ชายถือถือเบอร์โทรศัพท์แบบนี้มักจะได้นารีอุปถัมภ์แต่ถ้าเป็นเพศหญิงถือเบอร์โทรศัพท์แบบนี้นะคะถือว่าเรามักจะต้องช่วยเหลือหรือมักจะเป็นผู้นำของครอบครัวเวลามีความรักเรามักจะเก่งกว่าเพศตรงข้ามนะคะและสำหรับเลขโทรศัพท์แบบนี้นะคะถือว่าการทำธุรกิจหน้าที่การงานใดๆก็ตามอิทธิพลของเลขห้าและเลขหนึ่งถือว่าเป็นดาวคู่มิตรทางโหราศาสตร์ทำให้ได้รับการช่วยเหลือหรือการอุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้หลักผู้ใหญ่ในสายงานที่ตนเองทำรวมถึงมักจะมีกัลยาณมิตรที่ดีและอีกทั้งการทำการงานต่างๆมักจะเป็นที่รู้จักของบุคคล ไปมาหาสู่เยอะแยะเต็มไปหมดนะคะดังนั้นทำนายทายทักได้เลยว่าดวงชะตานี้ทำงานเหนื่อยเยอะแน่นอนรวมถึงมักจะทำงานการกุศลบ่อยๆเนื่องจากว่าเรามีอิทธิพลของเลขหนึ่งหกเลขหนึ่งหกถือว่าเป็นเลขคู่สมพลทางโหราศาสตร์และมักจะต้องเกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือเกื้อกูลบุคคลรอบด้านแล้วทำให้การเกื้อกูลนั้นส่งผลกลับมาหาตนในการประสบความสำเร็จในธุรกิจหน้าที่การงานค่ะผ่านไปแล้วนะคะสำหรับดวงชะตาที่อาจารย์ทายทักให้ทาง เอส เอ็ม เอส เป็นหมายเลขโทรศัพท์ตอนนี้เราไปทายทักดวงชะตาให้กับคุณผู้ชมทางบ้านที่โทรเข้ามาติดในรายการกันต่อเลยค่ะสวัสดีค่ะ สายหลุดไปนะคะไม่เป็นไรนะคะสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านที่โทรเข้ามาแล้วสายหลุดรีบวางสายที่บ้านให้สนิทนะคะเพื่อที่ว่าสายคุณผู้ชมทางบ้านท่านอื่นๆจะได้โทรเข้ามาติดในรายการได้ทันทีแล้วตอนนี้นะคะคุณผู้ชมทางบ้านสามารถที่จะจดหมายเลขที่ปรากฏบนหน้าจอไว้ได้เลยค่ะศูนย์ สอง สาม หนึ่ง แปด สาม หนึ่ง แปด สามและอีกหนึ่งหมายเลขค่ะศูนย์ สอง สาม หนึ่ง แปด สาม หนึ่ง แปด สี่โทรเข้ามาได้นะคะในรายการชี้ชะตาผ่าดวงกับดิฉันอาจารย์จอยศาสตร์แห่งดวงดาวโทรเข้ามาแล้วแจ้งชื่อวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดที่ชัดเจนหากว่าไม่ทราบให้แจ้งทันทีค่ะว่าไม่ทราบวันเดือนปีเกิดเลยอาจารย์จะใช้การจับยามการชะตาทำนายทายทักดวงชะตาไปให้นะคะค่ะและสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านท่านใดนะคะที่โทรเข้ามาในรายการติดค่อนข้างยากสามารถที่จะจดหมายเลข เอส เอ็ม เอส ที่ปรากฏบนหน้าจอไว้ได้เช่นเดียวกันแล้วส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาภายในรายการได้เรื่อยๆนะคะเอาละค่ะตอนนี้มีสายคุณคุณผู้ชมทางบ้านเข้ามาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ผม
ชื่ออะไรคะ
ครับ อะไรนะฮะ
ชื่ออะไรเอ่ย
อ๋อชื่อชื่อเล่นหรือชื่อจริงครับผม
ได้ค่ะชื่อชื่อเล่นก็ได้ค่ะ
อ๋อชื่อเล่นชื่อนิวครับ
คุณนิวนะ
ครับผม
เกิดวันอะไรคะ
เกิดวันอังคารครับผม
วันที่
วันที่เจ็ดครับเดือนมีนาครับ
เจ็ดเดือนมีนาคมพศค่ะ
สองห้าสามสองครับผม
สองห้าสามสองเวลาเกิด
โอ้จำไม่ได้ครับ
อ่าจำไม่ได้ไม่เป็นไรอาจารย์ขออนุญาตถามโครงหน้านิดนึงเราจะเห็นโหนกแก้มค่อนข้างเด่นหรือเนื้อคางค่อนข้างชัดนิดนึงใช่ไหมคะ
อะไรนะฮะ
เห็นโหนกแก้มค่อนข้างชัดเนื้อคางค่อนข้างชัดหน่อยใช่ไหม
ก็ก็ก็มีนิดนึงครับผม
เห็นชัดนะเห็นนิดนึงนะ
ครับ
สองห้าสามสองลบด้วยสองห้าห้าเจ็ดเท่ากับปีนี้อายุเรายี่สิบห้า
ครับ ใช่ครับผม
ย่างยี่สิบหก
ใช่ครับ
ค่ะถามคำถามแรกเลยค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ก็อยากถามเรื่องการงานนะครับผม
การงานจะถามว่าไงจ๊ะ
ก็จะมีโอกาส โยกย้ายหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าครับ
จะมีโอกาสโยกย้ายหรือเปลี่ยนแปลงหรือไม่สำหรับการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายต่างๆนะคะยังถือว่ายังไม่นิ่งเพราะว่าตามอิทธิพลปีจรของเราได้อิทธิพลของดาวคู่ธาตุลมมาดังนั้น
ใช่ครับ อ่า
งานนี้เปลี่ยนมานานแล้วยังคะงานที่เราทำเนี่ยไม่นานใช่ไหมเพิ่ง
อ๋อ ยังเลยครับผมเพิ่งเพิ่งทำครับ
เพิ่งเปลี่ยน งานอันนี้เพิ่งเปลี่ยนมาใช่ไหม
ไม่ไม่ได้เปลี่ยนครับก็ทำทำทำที่แรกนะครับ
อันนี้ทำมากี่ปีแล้วคะ
ทำมาเกือบสามแล้วครับ
เกือบสามปีหรือเท่าไหร่
ครับผม
ทำมาเกือบสามปีแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถ้าทำมาเกือบสามปีนั่นหมายความว่าช่วงนี้เรากำลังเจองานหนักและงานเหนื่อยค่อนข้างมากทำให้เกิดความวุ่นวายในธุรกิจหน้าที่การงานแล้วเกิดอารมณ์อยากเปลี่ยนงานนะคะ
อ๋อครับ
แต่ถ้าจะให้ดีดวงนี้ยังไม่ควรเปลี่ยนงานค่ะ
ครับผม
มันมันดูเหมือนงานมันยุ่งยุ่งงานมันวุ่นวายอะค่ะช่วงนี้นะ
อ๋อครับ
เอาละค่ะคำถามสุดท้ายเลยค่ะ
เออก็ก็เรื่องความรักอะครับ
ความรักจะถามว่าไงคะ
ก็คือว่าเป็นเป็นไงครับความรัก แบบ
จะถามถึงอาจารย์ต้องถามกลับก่อนว่าเรามีคู่อยู่แล้วไหมเราถามถึงคู่ที่คบอยู่หรือว่าเราไม่มีคู่แต่อยากจะถามถึงคนที่จะเข้ามา
ก็ ก็ก็มีครับผมก็ก็มีคู่แล้วครับ
ตอนนี้มีคู่แล้วนะคู่คนนี้เราเจอเจอตั้งแต่อายุเท่าไหร่จ๊ะ
ครับผม เอ่อเพิ่งเพิ่งเจอได้เมื่อหกเดือนที่แล้วครับ
เพิ่งเจอเมื่อหกเดือนที่แล้วดังนั้นแสดงว่าเราเจอก่อนวันเกิดถูกไหม
ใช่ครับเจอก่อนวันเกิดครับ
อ่าถ้าเราเจอก่อนวันเกิดเจอก่อนวันเกิดตอนนั้นเท่ากับว่าอายุยี่สิบสี่ย่างยี่สิบห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดดังนั้นหมายความว่าคนที่เราเจอเจอหรือกำลังพูดคุยอยู่ตอนนี้ที่เป็นแฟนเราอะนะคะตอนที่เจอเขาไม่ได้โสดเขามีคนที่คบอยู่ถูกไหม
ใช่ ครับผม ใช่ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับผม
แล้วก็มารักมาชอบกันนะคะ
ใช่ครับใช่
ดังนั้นตอนนี้นะคะเกี่ยวเรื่องของความรักก็ยังไม่นิ่ง
อ๋อครับผม
คนยังมีคนที่คลืบคลานเข้ามาฝั่งตรงข้ามเราหรือผู้หญิงที่คบหาเราอยู่ได้รวมถึงตัวเราเองก็ยังมีเสน่ห์ที่จะมีคนเข้ามาป้วนเปี้ยนในชีวิตความรักเราได้เช่นเดียวกัน
อ๋อครับ
อิทธิพลดาวที่มันเป็นคู่สมพลแบบนี้มันทำให้เหมือนความรักเหมือนลมอะค่ะที่มันยังยังมีโอกาสผันแปรนะคะ
ครับผม อ๋อครับ
ดังนั้นต้องหนักแน่นนิดนึงค่ะสำหรับคู่คนนี้นะ
อ๋อครับครับผม
เอาละค่ะโชคดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับผม
ค่ะผ่านไปแล้วนะคะสำหรับดวงของคุณนิวดวงชะตาท่านใดที่โทรเข้ามาถามอาจารย์ในเรื่องของการงานหรือความรักนะคะถามให้ชัดเจนสักนิดนึงนะคะว่าความรักเราอยากจะทราบใน ลักษณะไหนรวมถึงลักษณะหน้าที่การงานที่เราอยากจะถามถามแบบไหนให้ชัดเจนเลยค่ะเพื่อที่อาจารย์จะได้ตอบให้ได้ชัดเจนนะคะแล้วตอนนี้นะคะเราพักเหนื่อยกันสักครู่หนึ่งพักชมสิ่งดีๆจากทางรายการกันสักเล็กน้อยค่ะแล้วอย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหนนะคะกลับมาพูดคุยทายทักกันต่อในช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ